สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้นะครับแอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับเปลี่ยนคุณให้เป็นโค้ชกับแฟนตาซี EPL จัดทัพนักเตะที่โดนใจคุณมากที่สุด 5 คนเล่นง่ายลุ้นสนุกเหมือนได้ลงไปอยู่ข้างสนามเลือกทีมในฝันแล้วไปลุ้นรางวัลกันได้เลยลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์ต้อง @fantasy365 หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับเนื่องจากว่าแอดมินนั้นติดภารกิจหลายอย่างนะครับก็เลยไม่ได้มาทำคลิปอัปเดตข่าวสารให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าของเราเลยนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาอัปเดตข่าวสารกันใน EP นี้เลยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกมูบามาและซิมสันพูซี่ติดโผแข่งยอดเยี่ยม PL2 ในเดือนกุมภาพันธ์ดาวินและจาไมซิมสันผู2ดาวรุ่งฟอร์มแรงมีชื่อลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีก 2 ประจำเดือนกุมภาพันธ์หลังโชว์ผลงานสุดโดดเด่นในเดือนที่ผ่านมาและมีส่วนสำคัญในการพาเรือใบสีฟ้าชุดเล็กนะครับเป็นจ่าฝูงอยู่ในตอนนี้ทางด้านดาวินบูมาบ้านะครับเล่นในตำแหน่งกองหน้านะครับทำไป5ประตู2แอสซิสต์นะครับเป็นฟอร์มที่โหดมากนะครับและสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ส่วนจาไมซิมสันพูนะครับทำไป1ประตูและ3คลีนชีตนะครับเนื่องจากว่าน้องนั้นเล่นในตำแหน่งกองหลังนะครับสามารถสร้าง Impact ได้ทั้งการป้องกันและก็การเติมเกมนะครับนี่นะครับก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับน้องสองคนนี้ทางด้าน มูมาม่าแล้วก็ซิมสันพูซีนะครับอ่ะมาดูข่าวที่2กันต่อซิตี้เตรียมจับโอไรลี่ต่อสัญญาอาชีพฉบับแรก เรียกว่าเป็นข่าวดีของ Manchester City ของเรานะครับที่ตอนนี้กำลังเดินหน้าเจรจาสัญญาอาชีพฉบับแรกให้กับทางด้านนิโก้โอไรลี่กองกลางดาวรุ่งวัย 19 ปีที่เพิ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นยิง 2 ประตูในศึก FA คัพกับพรีมัสโดยมีการหารือระหว่างสโมสรและตัวแทนของนักเตะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับซึ่งทุกฝ่ายนะครับมีความมั่นใจว่าจะบรรลุข้อตกลงได้โดยไม่มีปัญหาเรื่องส่วนตัวนะครับ โอไลลี่นะครับเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของแมนซิตี้อยู่กับทีมมาตั้งแต่อายุเพียง 9 ขวบในฤดูกาลนี้เขาลงไปทั้งหมด 19 นัดทำได้ 5 ประตูและยังได้รับโอกาสในการเล่นหลายชุดในสโมสรนะครับทั้งพรีเมียร์ลีก 2 นะครับยูฟ่ายูธลีกและฟุตบอลถ้วยทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายทีมในอังกฤษโดยเฉพาะเชลซีที่จับตาดูพัฒนาการของเจ้าตัวอย่างใกล้ชิดนะฮะหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะครับวันอาทิตย์รายนี้นะครับก็จะได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกอย่างไม่มีอะไรติดขัดแน่นอนนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับอยู่ เป็นกำลังหลักของแมนซิตี้ในอนาคตให้ได้ต่อไป มาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้กันนะครับฮาแลนด์เป็นตัวเลือกของบาร์ซ่าแต่เชื่อเรือใบไม่ขายแน่ๆดาบิดบิยาอดีตดาวยิงระดับตำนานของบาร์เซโลนานะครับได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวเลือกกองหน้าที่บาร์เซโลนาอยากที่จะเซ็นสัญญาเข้ามานะครับ โดยเขาได้อ้างชื่อของโอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ซึ่งคือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมนะครับเขาได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่ามีศูนย์หน้าดีๆมากมายไม่ว่าจะเป็นอิซักเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและเขาเคยเล่นในลาลิก้ามาแล้วส่วนฮาแลนด์ก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดสำหรับบาร์เซโลนาแต่ว่าผมไม่คิดว่าแมนซิตี้จะขายเขาหรอกเพราะว่าเขาเพิ่งต่อสัญญาไปหมาดๆเป็นสัญญาที่ยาวนานมากด้วยนี่นะครับ ก็เป็นรายงานจากมอนโดเดโปติโวนะครับสื่อจากสเปนนะครับนี่นะครับทางด้านตำนานนะครับเป็นกองหน้าระดับตำนานนะครับสำหรับดาบิด บียาเล่นให้กับหลายสโมสรนะครับแต่ว่าสโมสรที่เขามีความทรงจำมากมายนะครับก็คือบาร์เซโลนานะครับนี่นะครับก็ได้ออกมาแสดงทัศนะอย่างที่กล่าวไปนะครับว่าตัวเลือกที่บาร์เซโลนาต้องการเซ็นสัญญาเข้ามาเนี่ยก็มีทางด้านอิซักนะครับกองหน้าของนิวคาสเซิลแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแต่ในส่วนของเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยเขาเชื่อว่าแมนซิตี้เนี่ยไม่ยอมขายง่ายๆแน่นอนนะครับอ่ะนี่นะครับก็เป็นข่าวที่น่าสนใจที่แอดมินได้นำมาอัปเดตให้ฟังใน EP นี้นะครับคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ